เราก็อยากเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้คนอยู่คอนโดนะคะ เราปรับเป็นห้องครัวให้ใหม่ ก่อเคาน์เตอร์ครัวแบบมีหน้าบานให้ ซึ่งจะคุ้มค่ากับการใช้สอยมากกว่าค่ะ รีโนเวทเสร็จแล้วน้องกำลังตามหาเจ้าของค่ะ ห้องนี้เอาใจคนที่ชอบชั้นหนึ่งแบบไม่ชอบเดินขึ้นบันไดให้เหนื่อยนะคะ คอนโดเอื้ออาทรสุวรรณภูมิ 1 หรือเอื้ออาทรวัดศรีวารีน้อย บางนาตราดกม 18 เลยมหัวเฉียวแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยศรีวารีได้เลยค่ะ ทำเลโครงการจะอยู่ฝั่งตรงข้าม King Power ศรีวารี ปากซอยเป็นปั๊มปตทแล้วก็ปั๊มเชล ซอยนี้ทะลุออกลาดกระบังได้ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนี้จะอยู่ตึก 3 ชั้น 1 ซึ่งตึก 3 เนี่ยจะอยู่ใกล้ทางออกของโครงการทำเลดีค่ะ ห้องนี้เราก็รีโนเวทให้ใหม่ ทาสีให้ใหม่ทั้งห้อง เปลี่ยนไฟเป็น LED ให้ทุกจุดสว่าง แล้วก็ประหยัดไฟ ติดมู่ลี่หน้าต่างให้ทุกบานนะคะ ภายในห้องจะเป็นโทนสีขาวครีมเทาให้ความรู้สึกถึงความสะอาดสบายตา และชมพูมองว่าเราสามารถหาเฟอร์นิเจอร์ที่ลงตัวกับโทนสีนี้ได้ง่ายด้วยค่ะ ในส่วนของบริเวณห้องน้ำเราก็เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่ เนื่องจากว่าห้องนี้อยู่ชั้นหนึ่งจะเห็นได้เลยว่าน้ำไหลแรงมากค่ะสำหรับพื้นที่ของระเบียงนะคะ เดิมทีระเบียงตรงนี้จะเป็นระเบียงเปล่าๆโล่งๆไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่ว่าเราก็อยากเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้คนอยู่คอนโดนะคะ เราปรับเป็นห้องครัวให้ใหม่ ก่อเคาน์เตอร์ครัวแบบมีหน้าบานให้ ซึ่งจะคุ้มค่ากับการใช้สอยมากกว่าค่ะ กระเบื้องเคาน์เตอร์ครัวเป็นสีดำเงาง่ายต่อการทำความสะอาด ตัดกับคิ้วอลูมิเนียมสีทองหรูหราค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็มีเหล็กดัดมุ้งลวดให้ด้วย แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นระเบียงให้ใหม่ เน้นให้เป็นลายเดียวกับห้องน้ำเพื่อความสวยงามเรียบร้อยให้เป็นไปในธีมเดียวกันสะอาดตามากๆค่ะ และถ้าเรามองจากระเบียงออกไปที่หน้าห้อง จะรู้สึกเลยค่ะว่าห้องขนาด 32 ตารางเมตรที่มีครบทุกอย่างแบบนี้ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงใหญ่ ชมพูมองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ